สวัสดีทุกคนนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่สวนสัตว์มายาของเราต่อนะครับผมมีคนมาดูสวนสัตว์เราถึง100คนแล้วเนี่ยโอ้ได้ตังค์อีก 1,500 โอ้โหรวยเละต่อไปนะครับ200คน อุ้ยมีหมูมาส่งแล้วด้วย อุ้ย นี่คืออะไร อุ้ยเราสามารถผสมข้ามสายพันธุ์กันได้แล้วนะครับเราจะเอากระต่ายผสมกับงูหรือว่าจะเอากระต่ายผสมกับฮิปโปดี มันน่าสนใจไปหมดเลย เราเอากระต่ายผสมงูแล้วกันนะครับผม ว้า มีการผสมข้ามสายพันธุ์ในสวนสัตว์ของเรา โอเคเดี๋ยวเราต้องสร้างไอ้ก้อนนี้ใช่ไหม เทคโนโลยีใหม่นะครับผมเราสามารถผสมข้ามสายพันธุ์กันได้ อ๋อ รีบสร้างเลยครับผม นี่โอ้โหใหญ่จัง ดีนะที่เราเพิ่งเพิ่ม พื้นที่มา เราไว้ข้างๆกรง หมาป่าของเรา โอ้แพงจังอ่ะ แพงก็แพงก็จ่ายอ่ะ เรียบร้อยตกแต่ง ตกแต่งเพิ่มเติม เพิ่มเก้าอี้ให้นั่ง แล้วก็เพิ่มดอกไม้ด้วยเพิ่มสร้างสีสัน แล้วก็ปูพื้นหญ้าเข้าไป นี่ ว้างดงาม โอเค โอ้เราสามารถเลือก DNA มาได้ อุ๊ยอะไรกันเนี่ย เหมือนว่าเราต้องผสมพันธุ์สัตว์ทุกชนิดในสายพันธุ์ก่อนนะครับเราถึงจะ สามารถเอามาปรับ DNA ได้แล้วเมื่อกี้เราเลือกกระต่ายกับงูนะครับเขาก็เลยให้ DNA ของกระต่ายกับงูมาเป็น 100% เนี่ย เราก็เลย สามารถผสมได้แบบนี้ อ๋อใช้เวลาตั้ง4วันแน่ เย้เราผสมพันธุ์เรียบร้อยแล้ว หมู ไม่นะหมูเรามีแต่ผู้ชายเหรอเนี่ย ทำไมกัน โรงรับเลี้ยงนี่มันไม่รับเลี้ยงหมูตัวเพศเมียเลยเหรอ นี่เราจะผสมยังไงแล้วเนี่ย หมูนี่ก็คลอดช้าจังเลยอ่ะอยากได้หมาป่าแล้วเนี่ยถ้ารอคาปิบาร่ามันคลอดอีกตัวหนึ่งเนี่ยเราน่าจะไม่ได้ดูฮิปโปนะครับ เดี๋ยวเราแลกฮิปโปมาเลยล่ะ นี่เราจะได้เห็นฮิปโปนะ แลกมาเลยได้ฮิปโปมาแล้ว เอาฮิปโปมาแทน คาปิบาร่า <laughs> เดี๋ยวงูเนี่ยเรารองูคลอดลูกก่อนนะครับผมแล้วเราจะ เอาไปแลกเราจะได้เป็นหมาป่านะครับ ตอนนี้ดูท่าทางแล้วจะไม่มีสัตว์อะไรให้เราแลกมาแล้วแหละ เฮ้ยมีอัลปาก้าแย่แล้วนึกว่าจะไม่มีอะไรแล้วครับ อัลปาก้าต้องมานะครับ ตอนนี้กรงใหม่ต้องมาแล้ว นี่ตรงนี้ตรงนี้ นี่ วางไปเลย แล้วก็ ใส่น้ำด้วยใส่น้ำ นี่ก็ต้องใส่น้ำ อุ้ยเอาปากก้ามาแล้ว นี่เลยดี เยี่ยมที่สุดเอากระต่ายมาด้วย รับมาเลี้ยงมันถูกนะครับเราเอามาเยอะๆไม่เป็นไรอุ้ยดูสิมันผสมแบบข้ามสายพันธุ์กันได้นะ แต่เหมือนพวกนี้มันก็ยังเป็นกระต่ายธรรมดาอยู่ดีนะครับผมไม่ได้เป็นแบบตัวแปลกประหลาดอะไรนะครับเราจะได้ตัวแปลกประหลาดก็ต่อเมื่อ มาผสมตรงนี้สินะ ไม่เป็นไรเรารออีก3วันนะครับ แล้วเราก็จะได้รู้ เฮ้ยงูตัวเล็กออกมาแล้วโอ้โหมีสีด้วย เป็นงูสีน้ำตาลเทา สีอะไรไม่รู้อ่ะดูไม่ค่อยออกเท่าไหร่ ไม่เป็นไรแต่ว่าในเมื่อเราได้งูมาแล้วเนี่ย ก็ถึงเวลาที่เราจะต้อง เอาไปแลกหมาป่า อุ้ยน่ารักมากเลยหมาป่า2ตัว เอามาใส่เลยครับ เน่ อุ้ยจะได้หมาป่าแล้วอีก1วันเท่านั้น เดี๋ยวเราลองมา manage Slurpee กันก่อนปีเนี่ยมันใส่ผงข้าวโพดเหรอ corn syrup นะครับเพิ่มความหวานแต่ว่าถ้าหวานมากไปอาจจะคลื่นไส้ได้นะครับผม โอเคงั้นเราเพิ่มความหวานแค่นิดหน่อยครับประมาณ หวานน้อยหวานน้อย 15% อ๋อ เป็นน้ำจากก๊อกน้ำกับน้ำจาก บ่อน้ำพุนะครับน้ำพุร้อน โอ้ยถ้าน้ำพุร้อนนี่มันแพงไปนะครับ เอาสักประมาณนี้ละกันโอเคกำไรนิดๆหน่อยๆไม่เป็นไรนะครับไหนเรา research อะไรได้อีกไหมนะ โอ้ย13เลยเหรองั้นเราเอานี่ก่อนเลยครับ balloon shop แล้วก็มาฝั่งนี้นะครับเป็นของเล่นของสัตว์นะครับเย่ ต่อไปอุ้ย shelter นี่นะใช้2เองเอาเลย อ๋อเป็นทางพื้นนะครับใช้4เลยเหรอไม่พอนะครับเดี๋ยวเราเอานี้ เอามาก่อนเอามาก่อน อันนี้เป็นเหมือนเป็นป้ายบอกทางนะครับผม อ๋อลดอาการเหนื่อยจากการเดินของ ลูกค้าได้ถึง 20% โอ้ ดีเหมือนกันนะเนี่ยเดี๋ยวเราลอง อัพฝั่งนี้บ้างครับ อันนี้คือ อ๋อ เพิ่ม researcher เพิ่มนักวิจัย ทำให้ได้ point วิจัยเร็วขึ้นนะครับผม โอ้ น่าสนใจแต่ใช้ตั้ง10เนี่ย โอเคนะครับผม เราขาดช่องนี้นะครับ เราก็จะรู้หมดแล้วว่า ช่องที่เราวิจัยได้มีอะไรบ้างนะครับ ใน demo นี้นะครับ เดี๋ยวเราย้าย ออฟฟิศเรามาอยู่ตรงนี้ดีกว่า นี่ ตึกวิจัยเนี่ย แค่จะย้ายมาตรงนี้เอง เดี๋ยวนะ ฝั่งนี้เขามาเดินอะไรกัน ไม่เห็นมีอะไรเลย อ๋อ มีคนนั่งเก้าอี้ด้วย ยอดเยี่ยมไปเลย ตอนนี้เราแลกสัตว์มาครบชนิดแล้วนะครับผม เราต้องรีบแลกหน่อยนะครับ เพราะว่าเรามีเวลาแค่2สัปดาห์เท่านั้น เร่ง speed หน่อยครับ อยากให้หมาป่ามาแล้ว อุ๊ย ทำไมกระต่ายหิว เจ้าคนดูแลทำไมถึงไม่ดูแลเลย แต่ไอคอนมันขึ้นตอนคนเอาอาหารไปให้พอดีเลยนะ หรือว่ามันเป็นไอคอนบอกเวลาอาหาร ใครรู้ก็คอมเมนต์บอกกันหน่อยนะครับ อัลปาก้าเรากำลังจะมา เดี๋ยวเราดูก่อนสิ ไม่มีสัตว์เพิ่มแล้วครับผม ไหนอัลปาก้ามาอย่างนะ อัลปาก้าจะมาแล้วครับผม ไหนดูสอยเซ นี่มาแล้วมาแล้ว อ๋อ เปิดเลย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  กระต่ายก็มาด้วย อ๋อแหมน่ารักเชียวแหละ เฮ้ยเราได้กระต่ายสายพันธุ์ใหม่แล้วครับผม เพราะว่าเราปล่อยให้ตัวสีขาวผสมกับสีน้ำตาลนะครับ ไหนดูซิตัวใหม่ของเราเป็นผู้หญิงด้วย เงียบไปเลย อันนี้คืออะไรทำไมทำหน้าเบื่อ อ๋อเดินเหนื่อยนะครับ เดินจนเหนื่อย เดี๋ยวเราทำทางลัดเพิ่มตรงนี้ให้ ช่วยไหมนะ ช่วยแหละมั้ง หมาป่ามาแล้ว เปิด เย้โอ้ย ไม่ชอบจังเลยหมาป่าโอ้ยอยากเห็นสปีชีส์อื่นแล้วเนี่ยโอเคเดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าช่องขวาล่างสุดเนี่ย เราจะ research อะไรได้ อ๋อเป็นป้ายนะครับผมป้ายสวนสัตว์ มันก็ช่วยลดพลังงานของลูกค้านะครับให้ไม่ต้องเดินนานนะครับผมโอเคตอนนี้สัตว์เราเยอะมากแล้วนะครับผมแต่ว่าเรายังไม่ค่อยได้ตกแต่งกันเลยเดี๋ยวเรามาตกแต่งกันก่อนนะครับ อันนี้คืออะไรอ่ะอ๋อเป็นที่พักนะครับผมให้ ลูกค้ามานั่งพักได้นะ อ๋อพักให้หายเหนื่อยนี่เอง โอ้ยมีร่มด้วยอ่ะแบบกางร่มให้เผื่อคนที่มาดูแล้วร้อนนะครับกางให้หมดเลยอ่ะ ร้านค้านะครับผม gift shop นะ เอาไว้ใกล้ๆไอ้นี่เลย ที่พัก ปูพื้นด้วยปูพื้นปูพื้น ไหน อ๋อทำจากใช้เป็นพลาสติกหรือว่าใช้สารเคลือบนะครับ อันนี้ไม่ค่อยแน่ใจนะครับผม แต่ว่า ดูท่าทางว่าทางขวาเนี่ยจะดีกว่า โอเค เราเอากำไรแค่2เหรียญพอ เหลืออีก1วันเท่านั้นนะครับผม เราจะได้เห็น สัตว์สายพันธุ์ใหม่ ผสม DNA กันมานะครับนะตอนนี้ อุ้ย มีคาปิบาร่า อุ้ย ตัวอะไรอ่ะ ดูดิชันนารีมานะครับผม เขาบอกว่ามันคือตัวนิ่มนะครับ ซึ่งผมก็ไม่รู้จักอยู่ดีนะครับผม โอเค เราเอาคาปิบาร่ามาเก็บก่อน คาปิบาร่ามัน อุ้ย มันเคยอยู่กรงฮิปโปนี่นะ ทำไงดีอ่ะ เอาคาปิบาร่ามาฝากกับอัปปาก้านี่ก่อนละกัน แล้วก็สร้างคอกเพิ่ม สร้างคอกเพิ่ม นี่ เราย้ายไปเลยไม่ได้ใช่ไหม ไม่เป็นไร เราย้ายอัปปาก้าไปก่อนก็ได้ อัปปาก้าไปนู่นเลยครับ นี่ไปนี่แทน มานี่แทน นี่แล้ว ขาดไม่ได้ต้องใส่น้ำ นี่ น้ำไม่พอต้องมีของเล่นนะครับ นี่เอาเด้งดึงไปเลย นี่เด้งดึงเด้งดึง นี่เผื่อกระต่ายอยากกระโดดนะ ม้าด้วยม้าก็กระโดดได้นี่ <laughs> งูด้วยเอางูไปกระโดด โอเคฮิปโปมากระโดดตรงนี้ครับผม หมูครับหมูกระโดด หมาจิ้งไอหมาป่าก็กระโดดได้ สุดยอดทุกคนเล่นกันหมดเลย เดี๋ยวเอาลูกบอลไปด้วยนะครับ เอาสี นี่งูต้องใช้สีนี้ นี่เอา นี่หน้าตาเหมือนกันเลย สีเหมือนกัน หมูนะ หมูก็ต้องสีชมพูเอาไป หมาจิ้งจอกเนี่ย ให้สีน้ำเงินแล้วกัน โอเค คาปิบาร่านะให้สีแดงไปเลย เอาปากก้าเราให้สีนี้ เหลืองเขียว เฮ้ย ทุกคนดูชอบไอ้แท่นกระโดดนี่นะ กระโดดกันใหญ่เลย นี่ สร้างทาง สร้างทาง แล้วก็อย่าลืมขาดไม่ได้เลยก็คือ นี่ครับผมล่ม สร้างคอกใหม่ให้ตัวนิ่มเราด้วยครับ นี่ ไหนยังอยู่หรือเปล่าครับเฮ้ยยังอยู่ยังอยู่ เอามาลงเลย มีคนจากตลาดมืดมาที่สวนสัตว์อีกแล้วครับ วิอะไรอ่ะกระต่ายหัวเต่าเฮ้ยน่าสนใจน่าสนใจ สร้างกรงก่อนนะครับ ไว้ตรงไหนดีอ่ะไว้ข้างๆห้องวิจัยแล้วกัน นี่เลยครับ นี่ มาตรงนี้นะครับ โอเคหายไปไหนแล้วอยู่นี่นะครับ อันนี้ ซื้อมาเลยซื้อมาเลย มาลงนี่1 วันนะครับจะมาถึง โอเคสร้างถนนก่อน แล้วก็ สร้างกรงเผื่อไว้นะครับเผื่อว่าจะมีตัวอะไรที่ต้อง มาอีก นี่ เอามาฝั่งนี้บ้าง เฮ้ยตัวอะไรมาลงคาปิบาร่า เขาโดดกัน2คนพร้อมกันได้ด้วยอ่ะ หมาป่าเราท้องแล้ว อันนี้เราได้ยังนะเฮ้ยได้แล้วอ่ะได้แล้วนี่ เอามาเลยอุ้ยตัวเป็นงูหัวเป็นกระต่าย <laughs> สนากิจเป็นงูต่าย ว้าเรียบร้อยสุดยอดมากๆตอนนี้ น่าจะอีกแค่ประมาณ2วันนะครับเจ้าของสวนสัตว์ตัวจริงก็จะกลับมานะครับผม <laughs> ไหนมีตัวอะไรเอาคาปิบาร่ามานะครับ มาเลยครับนี่ตรงนี้ตรงนี้คาปิบาร่าตรงนี้ ไอ้งูต่ายเนี่ยเราผสมพันธุ์ยังไงได้บ้างเนี่ย อ๋อวิมันมี กรงที่เหมาะสมกับสัตว์ตัวนี้ด้วยนะครับก็คือ เขาบอกเขาชอบอยู่ในกรง desert นะเป็นทะเลทรายนะครับผม อันนี้ก็ชอบอยู่ใน forest นะครับ อันที่เราใช้อยู่นี่ก็ forest ใช่ไหมอันที่เราใช้อยู่เป็นการ์ดนะครับผมคิดว่าน่าจะต้องมี forest เพิ่มมาอีกจริงรายละเอียดมันก็เยอะอยู่นะกระต่ายนี่อยู่กันเยอะมากเลยมันอยู่ได้กี่ตัวอยู่ได้10ตัวเลยครับ สบายๆเลยอันนี้ ม้าเนี่ยเฮ้ยม้านี่เขาชอบอยู่กันแค่2คนนะ นี่อยู่กันเยอะมากเลย เดี๋ยวนะโดดไม่หยุดเลย มาแล้วมาแล้วตัวนี้คือ ตัวนิ่ม ว้าหน้าตาเป็นอย่างนี้นี่เอง สุดท้ายแล้วผม กระต่ายเต่าของเราอีก1ชั่วโมงกำลังจะมา โอ้ยเป็นเครื่องบินสีดำด้วย มาจาก black market ตลาดมืด ไหนดูซิ เฮ้ยตัวเป็นกระต่ายหัวเป็นเต่า เหมือนว่าสายพันธุ์มันจริงก็คือกระต่ายนั่นแหละครับ โอเคนะครับผม ดูแล้ว demo ก็น่าจะทำได้ประมาณนี้นะครับ ใครที่ชอบเกมนี้ก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันหน่อยนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อน สวัสดีครับ